สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องมาพบกับบ่าวต้อยกกอกคือเก่าคือเดิมนะครับผมตอนนี้มาพบกับบ่าวต้อยนะครับ มีข่าวรายงานด่วนๆนะครับผมของสถานการณ์ บ้านกกอกว่าข่าวไปถึงไหนนะครับผมอันนี้ก็ ขออนุญาตน้าต่ายนะครับผม รายงานข่าวตรงนี้นะครับที่ให้ข้อมูลมานะครับผม น้าต่ายบอกว่า ถ้าไม่ให้ ลูกน้องหยุดนะครับไม่ให้ ลูกน้องหยุดเนี่ยน้าต่ายจะแฉเองนะพ่อแม่พี่น้องนะจะแฉเองวันที่ น้องหายนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ วันที่น้องหายเกิดอะไรขึ้นนะครับผมอย่าให้น้าต่ายได้แฉเองนะครับผมทำไมน้าต่ายถึงมาพูดแบบนี้ ขอเชิญรับฟังกันก่อนนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ ขอเชิญรับฟังกันก่อนว่าเป็นอะไรเกิดขึ้น
เขาไม่หยุด ถ้าเขาไม่หยุดนะมันจะมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ใช่แค่น้าแตนะต่อไป จะบอกให้ ถ้าเขาฉลาดพอให้เขาหยุดเถอะ มีหลายหลายเรื่องที่น้าแตยังไม่พูดน้าแตดูไลฟ์ไอ้น้าต่ายก็ดูไลฟ์น้าแตนะไม่ใช่ไม่ดู ไม่ใช่ไม่ดูคือให้น้องพูดก่อน แล้วดูทีท่าว่าเขาจะหยุดไหมเขาจะให้คนของเขาหยุดไหม ถ้าเขาไม่หยุด น้าต่ายก็อาจจะพูดเองก็ได้นะ เพราะว่าเรื่องบางเรื่องมันละเอียดอ่อน น้าแต่เขาเจอมาในระดับหนึ่งแต่น้าต่ายก็เจอมาในระดับหนึ่ง เขาคิดว่าเขาทำถูกแล้ว ระวังระวังน้าต่ายจะทำถูกบ้างนะ เขาพูดในมุมของเขา แล้วระวังน้าต่ายจะพูดในมุมของน้าต่ายบ้างนะ ทำไมน้าต่ายจะไม่รู้เหรอ เพราะว่า อยู่กับเขามาไม่ใช่น้อยๆตั้งอ่ะนับแค่ง่ายๆอ่ะแค่วันน้องหายก็พอ ไม่ต้องเอาถึงอยู่ด้วยกันตั้งแต่เล็กจนโตหรอก เอาแค่วันน้องหายก็พอ อย่าให้ต้องได้พูดเลย มัน <laughs> เหมือนที่น้าแตพูดนั่นแหละ วันที่น้องหายวันที่ญาติพี่น้องกุลีกุจอหาน่ะ คนของคุณอยู่ไหน มีใครกี่คนที่นอนกับคุณวันนั้น ที่นอนพื้นปูเสื่อปูสาดนอนน่ะ คุณเคยนึกถึงเขาบ้างไหม ใช่ค่ะ ใช่ ใจเย็นๆนะต่ายสงสารตากับยายค่ะ ไม่หรอก ถ้าน้าแตไม่ออกมาพูด ถ้าเขาไม่ด่าน้าแตก็จะไปว่าอะไรเขาได้ เพราะว่าต่างคนต่างอยู่แล้ว ต่างคนต่างทำมาหากิน เขาขายผ้าน้าต่ายก็ไม่ว่าอะไรน้าต่ายก็ไปทำคลิป ก็ไม่ควรจะให้คนอื่นมาว่าน้าแตก็คือทำไร่ทำนาขายหนูเรื่องของน้าแตไปแล้ว แล้วทำไมต้องไม่ต่างคนต่างอยู่ อย่าบอกนะว่าไม่รู้ อย่าบอกเลยว่า ไม่รู้ว่าทำไมเขาได้ข้อมูลอย่างนี้มา ไปพูดให้หมาที่ไหนเขาฟังก็ไม่เชื่อหรอก ตั้งแต่อยู่กับแม่ชมพู่มาเด้อ อยู่กับแม่น้องมาเนี่ย ไม่ใช่ไม่ดูนะ คลิปของป้าแตนก็ดู คลิปของเขานะต่ายก็ดู แล้วก็น้าต่ายอยู่ตรงนี้น่ะ ไม่ใช่แค่วันสองวันนับจากวันที่น้องหายก็พอแล้วแหละ อย่าให้ต้องได้พูดให้น้าแต่พูดก็พอ ไม่ฟาดหรอก จิ๊บจิ๊บเอาให้น้าแต่ฟาดก็พอ สงสารด้วยความสงสาร เราถึงต้องตกเป็นจำเลยนะคะ เขาคิดดีแล้วเหรอที่ทำแบบนี้ ดูน้าแต่ทุกคืนแหละ เขาก็พูดถูก ในส่วนของน้าแต่ก็มีแบบนั้นแบบที่เขาพูด และในส่วนของน้าต่ายก็มี แต่อย่าให้พูดเลยนะ ให้เขาหยุดถ้าเขาฉลาดพอให้เขาหยุดเถอะ แต่ถ้าไม่หยุดนี่ มันจะกลายเป็นฟาดงวงฟาดงานะ บอกคนของเขาด้วยว่าให้หยุด คือไม่อยากให้ที่ไม่พูดน่ะ เราคือทนได้ก็ทนไปหน่อย แต่ฟังคลิปเขาไลฟ์สดแล้วโหฟาดงวงฟาดงาซะ เต็มที่แล้วก็สงสารน้องเนาะอยู่ในณจุดนั้นน่ะ เราเห็นเรารู้เราเห็นหมดแหละว่าเกิดอะไรขึ้น มันเหมือนรังแก เหมือนรังแกเอาคนอื่นมารังแกญาติตัวเองอะ่ะ ไม่ดีเลยนะ ไม่ดีเลย คุณจะดีกัน คุณจะไปมาหาสู่กัน มันก็เรื่องของคุณ ไม่มีใครเขาว่าหรอก เขาไปหากันนะแต่ก็ไม่ว่าถ้าไม่มาด่ากันน่ะ แล้วจะด่ากันทำไม ฉันไปเป็นญาติฝ่ายไหนของคุณ ญาติฉันอะไปเป็นญาติฝ่ายไหนของคุณ คุณรักของคุณ คุณก็ชื่นชมของคุณไป ฉันก็ไม่ได้ว่าคุณเนอะ เพราะว่าฉันก็ทำหน้าที่ของฉัน น้าต่ายก็ทำหน้าที่ของน้าต่าย คุณก็ทำหน้าที่ของคุณไป ข้อมูลเนี่ย น้าต่ายไม่แปลกใจหรอก เพราะว่ารู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้ว ญาติพี่น้องน่ะ ไม่ได้คิดว่าเข้ามาจากคนอื่นหรอก แต่อย่าให้ได้ฟาดนะ ให้น้าแตจัดคนเดียวก็น่าจะพอนะ ถ้าคุณฉลาดพอนะ ถ้าคุณฉลาดพอ เราไม่อยากเรียกร้องอะไรหรอก คุณอยากจะด่าก็สิทธิ์ของคุณ ระวังฉันจะจัดมั่ง ใช่ค่ะ ป้าไม่เคยว่า น้าเสริมไปไสเนาะ คือบ่เห็น น้าเสริมเนี่ย มาจากไปจิตอาสา ร้อน <laughs> หมูถืกแดด ฮ้อน ใช่ สิ่งที่น้าต่ายทำน่ะ คือไม่อยากให้ทะเลาะกัน อยากให้จบ มันก็เหมือนจะดีมาเรื่อยๆ แล้วนะ มันก็เหมือนจะซอฟต์มาเรื่อยๆ เรื่อยๆ แต่ทำไมล่ะ แต่ทำไมคุณไม่ดูแลสมุนของคุณน่ะ คุณต้องดูแลสิ คุณพาเขามาอะ คุณดูแลไม่ได้เหรอ อย่าให้เที่ยวไปกัดคนนั้นกัดคนนี้ มันไม่ดี ระวังเขาเอาน้ำฮ้อนสาดเด้อ